น้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ไฟเมษสิงห์ ธนูนะนี้ก็ไม่เห็นธาตุดินเลยนะ แต่ว่า ขึ้นมาเด่นๆนะ กลายเป็นธาตุดินซะงั้นนะ คือไม่มีธาตุดินแต่มีธาตุดินที่เด่นขึ้นมา คือมีพฤษภกับกันนะ แล้วก็มีเป็นวันเสาร์นะ เท่านั้นนะ จากหน้าไพ่นะก็แปดถ้วยนะ เป็นคนเก่าได้นะ หันหลังไปแล้วนะ ตอนนี้เขาก็รู้สึก คิดถึงหรือนึกถึงคุณมากเลยนะสิบไม้นะ แบกหนักในความสัมพันธ์หรือที่ผ่านมาเคยพยายามกันมามากนะ มีความเป็นคู่อยู่นะ เพราะว่าเป็นไฮโลแฟนนะ คู่บุญคู่กรรมคู่อะไรก็ได้นะ ก็เป็นลิขิตแล้วนะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคุณต้องมาเจอคนนี้นะ แล้วก็เจอแล้วก็ต้องจากกันไปนะ แต่ว่าแปดถ้วยนี่คือไม่ได้ไปรับนะ ก็ยัง มีสองถ้วยตั้งอยู่นะเขาตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกผิดนะ หรือว่ารู้สึกสำนึกผิดก็ได้นะ รู้สึกถึงความดีของคุณนะ Hierophant นะ King of Cup นะ คนนี้เรียกว่าเป็นคนที่เจ้าชู้เจ้าสำราญมากนะ ชอบกินดื่มเที่ยวเลยนะ King of Cup แล้วก็เป็น พวกเอ่อคลั่งรักด้วยนะ ก็เจ็ดไม้นะ ตอนนี้มีการบล็อกปิดกั้นกันอยู่ หรือว่าปัญหาที่มีนะ เขาคิดว่าเขาจะต้องมาแก้ไข แล้วก็มาสะสางกับคุณนะ ถ้าเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ยังไม่ได้มีไพ่ว่าจะวนกลับมานะ มีว่าแปดถ้วยคือหันหลังไปแล้วนะ ก็คนนี้นะเป็นคนเจ้าชู้นะ แล้วตอนนี้สิ่งที่เขานึก หรือสถานการณ์กับคุณอยู่นะ Queen of Swords นะ คือเป็นคู่ที่มีประเด็นเขารู้ว่าคุณ เป็นแบบรอเชือดเลยนะ จริงจังชัดเจนเท่านั้นนะ ถ้าเขาจะเข้ามาคุยกับคุณเขาต้องเคลียร์ทีละ step เลยนะ มีเจ็ดข้อนะ มีอะไรบ้างนะ สมมุตินะ มีเรื่องอะไรบ้างที่ไม่ได้เคลียร์กันนะ จุดไหนที่มันรับไม่ได้แล้วเกินไปที่เขาไม่แฟร์กับคุณนะ หรือว่าเขามาสร้างเรื่องสร้างปัญหาสร้างปมให้คุณนะ ก็ตามนะ แล้วก็นี้นะเป็น สี่ ดาบนะ สี่ดาบคือเป็นลักษณะของการ เยียวยานะ หรือว่าเป็นช่วงที่พักเงียบใส่กันนะ สามไม้หันหลังไปนะ มี Hermit ไปอีกนะ Hermit คือเงียบสงบอยู่แล้วนะ เงียบหรือแอบส่องก็ได้นะ สามไม้หันหลังไปแล้วมีระยะห่างนะ สี่ดาบก็เรียกว่านอนแน่นิ่งเลยนะ เยียวยานะ หรือบางคนเข้าโรงพยาบาลบ่อยอยู่ก็ได้นะ สี่ดาบนะมาเจอเก้าดาบ สี่กับเก้าลบกันก็เหลือห้าดาบนะ ห้าดาบก็จะเป็นลักษณะความหมายโดยในก็คือมีความขัดแย้งหรือว่าเคยหันหลังกันไปแล้วนะ มีประเด็นกันมาก่อนนะ เก้าดาบกังวลแค่คิดมากนอนไม่หลับเลยนะ ก็อยากวนกลับมานะ อยากติดต่อสื่อสารได้นะ The World เป็นอะไรที่จบไปแล้วนะ จบไปแล้วสิ้นสุดนะ แต่ว่า จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ เป็นวงกลมนะ เพราะมันคือลูกโลกนะ move on เป็นวงกลมได้นะ ก็คิดมาก นอนไม่หลับนะ คิดเรื่องคุณนะ ถ้าไม่ได้คิดนะ ก็แปลว่าไม่รู้สึก แต่ถ้าคิดเยอะนะ ทั้ง สิบไม้เก้าดาบนะคือยังคิดเยอะคิดมากอยู่นะแล้วก็สิบถ้วยนะคิดที่อยากจะ กลับมา รักกันเหมือนเดิมหรือมาสานต่อความสัมพันธ์หรือกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนั่นเองนะก็เลยคิดมากนะได้แต่คิดมากแต่ก็หวังนะว่าจะ ได้กลับมาเหมือนเดิมได้นะก็ตอนนี้รอ เอ่อ ว่าจะทำยังไงอยู่นะแต่ว่าเขากังวลมากเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรนะแต่ว่าได้แต่ ภาวนาหรือว่า manifest ก็ได้นะแต่ตอนนี้ก็คือห่างหันหลังกันไปอยู่นะเป็นความรู้สึกที่รู้สึกถึงคุณนะก็มีความอยากกลับมาได้นะนึกถึงช่วงอดีตก็ได้นะแต่ว่าพอนึกแล้วก็เครียดนะว่า ถ้าจะกลับมาเขาต้องมาแก้ไขปัญหากับคุณแล้วมาเคลียร์นะถึงจะสามารถ move มาเป็นวงกลมแล้วก็กลับมาเริ่มกับใหม่กับคุณได้อีกนะ ก็ รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ